วันนี้มาร่วมทำบุญ ที่วัดปงป่าป๋อ ในพิธี ฉลองสมโภช เจดีย์ วัด ปงป่าป๋อ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับอนุโมทนาขอบคุณเนออ่าแม่สี อาบุญนะครับ พี่น้องบันมัวร่วมอนุโมทนาสามบาทครอบครัวแม่เพชรเครือแก้วนะครับผมก็ปอร่วมอนุโมทนาสี่สิบบาทครอบครัวแม่ลายอดสแลแม่เพิง ร่วมอนุโมทนาหนึ่งร้อยบาทครอบครัวของแม่เหวียนศรีวิชัยพงษ์วัดตกนะครับร่วมอนุโมทนาหนึ่งร้อยบาทครอบครัวแม่พรทิวานะครับเนาะ พงษ์วัดตกร่วมอนุโมทนาหนึ่งร้อยบาท ครอบครัวแม่สำคำนนสงพงษ์ประดูร่วมอนุโมทนาหนึ่งร้อยบาทครอบครัวของแม่ทองเรือนชมพูนะครับพงษ์ประดูร่วมอนุโมทนาหนึ่งร้อยบาทครอบครัว ของเอาสุวินอาปีแก้วใจกีนาพงษ์ประดูนะครับอนุโมทนาหนึ่งร้อยบาทครอบครัวของแม่ยายศรีวันเปียนะ